มาชมกันต่อครับ MAXDAILY Variety กีฬา Max นะครับน้องตายังไม่ไปไหนยังอยู่กับเรานะครับ อย่างไรก็ตามครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากทำงานในด้านพิธีกรผู้บรรยายวงการกีฬามา 20 กว่าปี แต่ไม่มีวันไหนเลยที่จะมีความรู้สึกตื้นตันใจมากขนาดนี้ เพราะว่าวันนี้ครับ รายการ MAXDAILY Variety กีฬา Max ได้รับเกียรติจากพี่ระ คุณสุระแสนคำหรือว่าเขาทราย แกแลคซี่มาเยี่ยมเยียนเราถึงในสตูดิโอครับ สวัสดีครับพี่ระครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเรียกพี่เขาทรายดีกว่า
ค่ะ
ได้ถนัดปากใช่ไหม
นะฮะ ถนัด
ชินปากกว่า
ชินปาก
จิ้มปาก
ค่ะ
แล้วผู้ชมก็อาจจะคุ้นกับชื่อนี้อยู่แล้ว
เออใช่ครับ
เพราะว่า คือสุดยอดนักมวยของโลกนะครับ เมื่อ 20 กว่าปีก่อน
ประจำได้ค่ะพี่วันที่พี่เขาทรายเขาต่อยตอนนั้นยังเด็กๆถนนหน้าบ้านจะไม่มีรถวิ่งเลย
ใช่ อืม
โล่งแบบคือทุกคนพร้อมใจกันนัดกันกลับบ้านเพื่อที่จะไปดูพี่
ใช่ ใช่ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ พี่เขาทรายก็มีกิจการของตัวเอง
ใช่ครับ
เปิดค่ายมวย
เปิดค่ายมวย
เล่นหนัง
เล่นหนังเล่นละครงานเยอะครับ
งานเยอะ ทุกวันนี้ชุก
โอ้โหแทบช่วงปีใหม่นี้แทบจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับ
อื
เพราะว่าคนเชิญไปงานเลี้ยง
ม
ใช่ครับ
นะครับ
งานเยอะมากครับ
ค่ะ
เป็นนักมวยที่ไม่ได้มีปัญหาชีวิตหลังการชกเลย
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่า ตอนชกก็ได้เงินเยอะแล้ว แจกทองก็เพราะพี่
โอ้ผมเป็นคนแรกเลยที่ได้ทอง
ก็ใช่
แล้วนักมวยก็หลังๆมาได้ทองบ้างแต่ส่วนมากทองปลอม
<laughs> จริงเหรอคะพี่
<laughs> จริงของเขาของเขาจริงๆอะ
จริงจริงจริงก็พี่พีระก็ได้ทองปลอมมาหลายเส้น
อ๋อค่ะ จริงเหรอคะ
ไม่ผมของจริงส่วนมากของจริงหมดเพราะว่ารุ่นนั้นมันจะไม่แพงอ่ะแค่บาทละ4,500เอง
ค่ะ
ครับ
ตอนหลังๆ15,000นี่ปลอมหมดครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วสมัยนี้20,000 กว่าไม่มีใครแจก
โอ้โหไม่มีใครแจกแล้วครับแจกเป็นป้ายไปหมดแล้ว
<laughs> หรือไม่ก็เส้นเล็กๆบางๆพอไปตีทุบโป่งเอาแทน
แต่ทองมันแพง
จะคุยกับพี่ระเรื่องในอดีตแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือ พี่ระเป็นแชมป์โลกรุ่น 115 ปอนด์
ครับ
จูเนียร์แบนตัมเวทของสมาคมมวยโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ครับ แล้วรุ่นเดียวครับมีรุ่นเดียว115ปอนด์แล้วมีคนเดียวที่เลิกตอนนั้นชก15ยกอยู่แล้วเป็นคนเดียวที่เลิกตอนนั้นพอดี
อื
ครับ
คือหยุด
ม
115ปอนด์เอาไว้แล้วก็มาลดลงมาเหลือ112
ครับ
เอ้ยเหลือ112ยก
เหลือ 12
อ่า
ค่ะ
ยก
112ยกใช่ แล้วก็มา
12 ยกพี่ก็ชก
ชกมาก็หลายครั้งท้ายๆแล้วครับ
ชกท้ายๆ
ค่ะ
ท้าย
แต่เป็นการชกที่ยาวมากนะพี่ตอนที่ดู15ยกอ่ะ
ๆน็อกยกที่14ก็มี
ใช่
ตอ
ค่ะ
นที่ไปชกอินโด
ไม่เคยชกครบ15ยกหนึ่ง
ไม่เคยครบครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยืนได้ไหม15ยก
คงไม่ไหวแล้วครับ
<laughs>
นะครับก็เป็นนักมวยที่สมัยตอนชกเนี่ยวินัยยอดเยี่ยมร่างกายสุดยอดเป็นนักมวยที่ถ้าพูดถึงกล้ามเนื้อพูดถึงความ
ครับ
ค่ะ
ฟิตไม่เป็นรองใครเลยนะครับ
อืม ครับ
ชนะน็อกคู่ต่อสู้มา
เสียมากส่วนมากครับ
มากกว่า
คือต่อยทั้งหมดเนี่ย49ครั้งเนี่ยน็อกซะ43
ครับ
มีแพ้คะแนนครั้งหนึ่ง
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ชนะคะแนน6ครั้งอันนี้
ครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดมวยตลอดกาลคนหนึ่งที่เข้าสู่หอเกียรติยศของสมาคมมวยโลกแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับผม
นะครับ จริงๆแล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะเขาทรายเป็นนักมวยสากลใช่ไหมใช่
ครับ
และยังเป็นนักมวยไทยด้วย
โอ้ยต่อยมวยไทยมาก่อนอยู่แล้ว100 กว่าครั้งกว่าจะมาชกสากลครับ
ชกแถวไหนแต่ก่อน
ชก เอาภาคเหนือนี่หมดเลยครับผม
ค่ะ
จากเพชรบูรณ์
จากเพชรบูรณ์สุโขทัยไปหมดพิษณุโลกจังหวัดเลย
เดินทางไป หมด ครับ
ถึงเชียงใหม่ด้วยนะครับผม
อืม
ผมนักชก เลยล่าจริงๆเลยเขาค้อไปชกแพ้มาเดี๋ยวเอาเขาทรายเองแห่
แล้ว
นะ <laughs> ค่ะ
แก้มืออ่ะจริงๆสมัยนั้นมวยไทย
แล้ว มีสลับตัวนี่
ไม่มีครับ
สลับตัวบนเวทีแบบลงมาข้างล่าง
คือ ไม่มีตลกมาเล่นกัน
<laughs>
ไม่มีนี่ห้าห้า
ไม่มี ไม่มีเลย5 ครั้งที่ผ่านมาไม่มีเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเรียกตังค์คืน
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย เคยชกมวยไทยมาชกมวยไทยอาวุธหนักของเราก็คือ
ใช่ โอน อาวุธก็คือเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับ
หมัด เตะขาด้วยเหรอ
อ
เตะต่อย
มีเข่าปะปลายถ้าหนีไม่ออกก็คือตีเข่าสู้บ้าง
ืม
ครับ
แต่สุดท้ายก็มาเตะขาเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัดลงทุกราย
พี่ทัศน์เตะหนัก
อืม
ผมเตะหนักต่อยหนักครับ
จริงๆความคิดนึกว่าพี่หมัดหนักอย่างเดียวนะ
เตะหนักต่อยหนักครับ
เตะหนักด้วยเหรอคะ
ลองไหมตา
เตะบางทีผม
ไม่อะไรพี่ คือถึงแม้ว่าตอนนี้พี่เขาจะเป็นเทรนเนอร์หรือว่าเปิดค่ายมวยแล้วก็ตามเชื่อว่าความหนักยังคงมีอยู่
แน่นอนนะครับในฐานะที่เป็นยอดมวย
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นขวัญใจของชาวไทยทั้งประเทศหลังจากที่เลิกชกมวยแล้วพี่ละทำหลายอย่าง
ทำหลายอย่างมากครับ
ทำโต๊ะสนุกเกอร์
สนุกเกอร์ก็ทำเปิดหมูกระทะก็ทำ บ้านจัดสรรก็ทำ
ประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างพูดตรงๆ
ประสบผลสำเร็จก็มีโต๊ะสนุกสำเร็จแล้วก็หมูกระทะสำเร็จมีบ้านจัดสรรนี่เราอาจจะไม่รู้
ครับ เราไม่เชี่ยวชาญ
ไม่ถนัด
ไม่เชี่ยวชาญ
ค่ะ
อย่าทำนะครับบอกน้องๆไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
อย่าทำเลยใช่ไหม
<laughs> อย่าทำเลยไม่
อย่าทำ
อันตราย
เชี่ยวชาญครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วชีวิตนี้มาถึงทุกวันนี้หลังจากที่เลิกชกมวยไป30กว่าปีแล้วใช่ไหม
22 23 ปีครับ
20กว่าปีใช่
ครับผม
ชีวิตสุขสบาย
มีความสุขมากอยู่กับครอบครัวใหม่
ครับ
ค่ะ
มีน้องไข่มุก
น่ารักมาก
1 ขวบอยู่ด้วยมีความสุขมากครับ
เมื่อกี้แอบเล่นมาค่ะในห้องแต่งตัวแต่งหน้ากำลังจะเดินนะคะ
น่ารักจริง
ใช่กำลังจะหัดเดินครับ
อายุขวบหนึ่งพอดี
ค่ะ
ใช่ขวบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
พอดีครับ
แล้วในเรื่องของอาชีพส่วนตัวซึ่งตอนนี้ก็ทั้งเล่นละคร
อืม ครับ
นะครับรับงานไปเรื่อยแล้วก็
รับงาน ครับ
ล่าสุดเปิดค่ายมวย
เปิดค่ายมวยครับ
ค่ายมวยนี้เป็นค่ายมวยเปิดให้ใคร นักเรียนเป็นพวกไหน
นักเรียนก็ อาชีพต่างๆมาเรียนแม้กระทั่งต่างชาติก็มาเรียน ที่รู้จักญี่ปุ่นก็ มาเรียนครับญี่ปุ่นที่รู้จักเรานะครับส่วนมาก
ครับ ญี่ปุ่นนี่รู้จัก
รู้จักอยู่แล้วครับเป็นทุนอยู่แล้วครับ
เขาทรายเยอะแยะ
ค่ะ
ฝรั่งก็มาเรียนครับ
ครับแล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นแชมป์มวยสากล
รู้ครับเพราะว่ามันมีในนั้นอยู่แล้วในเฟซในนั่นอยู่แล้วครับ
ครับ แล้วเขามาเรียนมวยไทยกับเรา
มาเรียนมวยไทยกับเราครับ
เดี๋ยวนี้คือต่างชาติเนี่ยชอบกีฬามวยไทยมากแล้วก็อยากมาฝึกมวยไทยและยิ่งมาฝึกกับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้ ตอนนี้ไปได้ดีไหมครับ
ไปได้ดีครับไปได้สวยเลยครับคือมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย
ครับ
แล้วมันมีความสุข กับมันครับค่ายมวยเพราะว่าเราเกิดมาจากมวยไงดังนั้นเราจะทิ้งตรงนี้ไปไม่ได้เสียดายว่า20กว่าปีมาเราไปทำนู่นทำนี่ซะเยอะไป
อืมแล้วก็กลับมาสู่จุดดั้งเดิมของเรา
มันอาจจะได้คู่ที่คิดไม่ค่อยดีก็ได้มันไม่แน่ครับแต่พอเจอคุณ
อ่า ครับ
อืม
หนึ่งคุณวรรณภาเนี่ยมันได้คู่คิดที่ดีคุณหนึ่งชวนอยู่หลายครั้งเหมือนกันดีเอาดี
ครับ
อืม
ดีก็ดีเอาดีก็ดีเพราะว่า
ค่ะ
เราบอกว่ามีความสามารถนี้มีชื่อเสียงทางด้านนี้คือน่าจะเปิดด้านนี้ก็เลยเปิดตกลงเปิดกันครับก็ไปได้ดีครับเพราะว่าหนึ่งน้องหนึ่งนี่เขา
อื ม
จบโทมาจากอังกฤษเขาก็พูดภาษาได้ไงโอเคงั้นเราก็พอไปได้ก็ไปได้
ค่ะ
แล้วเขาก็พอเป็นบริหารจัดการ
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ Facebook ในเรื่องของ
ครับโอ้ยเขาเก่งอยู่แล้วครับ
Social Network เนี่ย
คนเดียวทุกตำแหน่ง
ใช่
นะฮะ
<laughs> ใช่
นะครับ
คนเดียว manager ทุกสิ่งอย่างให้พี่สบายได้เลย
ครับ ครับสบายใจ
นี่เปิดอยู่แถวไหนนะคะพี่
ก็อยู่แถวรัชดานะครับหรือว่าอินทมราช47ก็ใช่ครับ
รัชดา อ๋ออินทามระตรงนี้เองนะพี่นะ
หลังโพไซดอนนะครับ
ตกลงมีสองที่
ที่เดียว หลังโพไซดอนครับ
<laughs> นึกว่ามีแอบเปิดอีก
ก็ซ้อมเสร็จก็จะไปไหนแวะโพไซดอนก่อน
<laughs> หมดแรงอีก
<laughs> ก็กลับบ้าน
ใกล้ๆนี่เองนะคะ
<laughs>
<laughs> ครับ
ตอนนี้คือมีท่านสุภาพสตรีหลายๆคนเนาะที่
เออ
ชื่นชอบอยากจะไปเล่นเพราะว่าตาเห็นน้องๆหลายคนก็มีมาถามเหมือนกันว่าเอ้ยพี่ถ้าเราจะไปต่อยมวยเนี่ยตอนนี้เขากำลังนิยมอยากเล่นออกกำลังกายกันที่ไหนอะไรยังไงมีบ้างตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เนาะพี่เนาะ
อ่า ก็
อยู่ใจกลางเมืองเลยแหละ
ก็ส่วน
ใจกลางเมืองเนาะ
ส่วนมากนะส่วนมากผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาชอบทางมวยไทยกันเยอะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีไปต่อยไหมคะพี่ที่ค่าย
มีฮะเพราะว่าเมืองหนึ่งนะมันได้สรีระเวลาออกกำลังกายทางมวยไทยแล้วมันได้หุ่น
ค่ะ
firm ไงบอกอยากหุ่น
ค่ะ
firm อยากหุ่นดีเรียนมวยไทยสิ
ได้ร่างกายทุกส่วน
ใช่ไหมฮะ
ลดน้ำหนักเร็วครับใช่ครับภายใน 1 เดือนคุณจะลดได้เลยประมาณ5-6
ต้นขา อะไร
โลได้เลยชัวร์เลย
โอ้ค่ะ
ชัวร์เลยครับลองไปเตะต่อยดู ลดแน่นอนครับ
อืม ค่ะพี่ดูท่าน่าจะเหนื่อยนะพี่จะ
อืม
เหนื่อย
ยกขาขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
แต่เหนื่อย
ไม่มันเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าเราก็มัน
แต่สนุก
ค่ะ
สนุกอะเรียนแบบสนุกครับ
น่าสนใจพี่ตาสนใจ <laughs> ตาสนใจพี่
<laughs> ครับผม
แต่ไม่ได้ไปเพื่อลดน้ำหนักนะแต่ว่าแบบมันเป็น
อ่า ทำให้ firm ได้ออกกำลัง
ทักษะในการศิลปะการต่อสู้
อยากจะเตะก้านคอครูเขาทรายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่บังอาจขนาดนั้นดีกว่าค่ะแต่ว่าดูแล้วมันเป็นทักษะที่จริงๆแล้วมวยไทยอ่ะคือแต่เชื่อว่าคนไทยทุกๆคนอ่ะต้องอยากเป็นถึงแม้เราจะผู้หญิงก็แล้วแต่นะพี่แต่มันตามองไปแล้วมันเป็นเหมือนศิลปะที่สวยงามอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นคนไทยเราเตะเราต่อยเป็น
ครับ อ่า ครับ อ่าครับ ใช่ครับ
ต่างชาติยังอยากเรียนรู้อะพี่แต่เราคนไทย
เป็นวิชาป้องกันตัวที่ดีที่สุด
ค่ะ
ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งนะเขาบอกว่า มีโจรมาเพื่อจะมาจี้เอาทรัพย์ของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
แต่พอผู้หญิงจับคอตีเขาได้ครั้งเดียวโจรคนนั้นนะวิ่งหนีเลยโอ้โหเป็นมวยนี่มาเนี่ยเห็นไหมครับพอเป็นมวยปุ๊บพอมันเป็นปุ๊บ
หนีเลยดีกว่า ค่ะ เนี่ย
คือเขาจะกลัวเลย
อืมค่ะ
ที่เขาเรียกว่าศิลปะการป้องกันตัว
ใช่ครับ
ใช่
นี่แหละ
ผมอ่า
เนี่ยน่าสนใจพี่อันนี้แหละคือสิ่งที่น่าสนใจนะคะ
ครับ ดีครับ
แล้ว พอเปิดแล้วได้รับการตอบรับดี
ดีครับไปไหนก็โอ้โหเปิดแล้วมันคือค่ายผมเป็นค่ายที่สะอาด
ครับ
แล้วก็ ห้องไม่ว่าห้องน้ำไม่ว่า ในค่ายหรือว่าการเรียนการสอนมันสะอาดดูโล่งๆนะครับเราแบบเปิดโล่งๆเราจะไม่เปิดอยู่ในห้องแอร์ห้องอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เหมื
อืม
อนต่างชาติเหมือนอย่าง
ครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเงี้ยส่วนมากห้องแอร์หมดเลยออฟฟิศห้องแอร์แต่ว่าเราเปิดเป็น
ใช่
open มันสนุกกว่าได้เหงื่อกว่า
อืม ค่ะ
ครับผม
นี่มีน้องสนใจมาถามตาตาแนะนำพาไปที่นี่ดีกว่าพี่
จริงๆไม่ไกล
อืม
ใกล้ๆตรงนี้เอง
ใกล้รถไฟใต้ดินด้วย
ค่ะอินธรรมระเท่าไหร่นะคะพี่
ใช่ครับ เวลา47ครับหรือว่ารัชดาระหว่าง15กับ17 ครับอยู่ตรงกลางพอืดีครับ
47 อ มค่ะไม่ไกลเลย
จากรถไฟฟ้ามาอาจจะ
ลงห้วยขวางเลย
กลางสถานีอ่ะมันกลางสถานีหน่อยนึงอ่ะ
ใช่ครับลงห้วยขวางได้
ค่ะ
ระหว่างห้วยขวางสุทธิสาร
เลย ใช่ครับผม
อ๋อซอยข้างๆโพไซดอนใช่ไหมคะเข้า
นะฮะ
ใช่ครับผมครับ
ซอยนั้นอืมค่ะ
ไม่เชื่อก็ไปหาพี่รัฐที่โพไซดอนได้
<laughs>
ผมจะอยู่นั่นก่อนใช่ไหม
<laughs> ทีนี้
เออ
พอมาเปิดค่ายมวยคิดว่าเราเปิดทีหลังคนอื่นไหมเพราะว่าอย่างครูเป็ดเจริญทองก็เปิดก่อนหลายคนก็เปิดก่อน
อ๋อเปิดที่หลังคนอื่นล่าสุดเลยครับ
ใช่
น้องล่าสุดเลยครับ
แล้วเราก็อายุมากกว่าเขานะพี่
ก็ไม่เป็นไร
ช้าไปไหม
ไม่ช้าหรอกครับเพราะเป็นคนหน้าตาอ่อนๆอยู่แล้วครับอายุมากแต่หน้าตาอ่อนๆครับ
ค่ะ
อืม
ยังอ่อนอยู่ค่ะพี่
ยังอ่อนอยู่
ครับแต่จริงๆแล้วถ้าถามว่าค่ายมวยเนี่ยถ้าเปิดเยอะๆเนี่ยมันเป็นผลดีกับ
ค่ะ
อ่า
ทุกค่าย
ใช่ครับผม
มันทำให้กระแสดีขึ้นไปเรื่อย
ใช่ คือมันจะอยู่โซนของมันเลยครับเวลาอยู่โซนเนี้ยอยู่รัชดาโซนเนี้ย คนโซนรัชดานั่นแหละจะมาเรียนกันนะครับ
อ
ๆใช่ครับ
เพราะอยู่ฝั่งอย่างเมงจ่ายก็ฝั่งเมงจ่ายนี่แหละครับ
ืม
อ่า
ผม มันก็อยู่โซนๆอย่างสามารถได้ฝั่งสายไหมก็สายไหมอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อือ
มัน
ครับ
ฮึ
ไม่ใช่ว่าข้ามฝั่งกันมาไม่ใช่ครับคนที่ออกกำลังกายส่วนมากจะออกอยู่ใกล้ๆมันสะดวกครับ
ใช่
ใช่เดินทางง่ายก็ได้ไปออกกำลังกายง่ายแต่
อืมนะครับครับ
ครับ
ดีนะคะเพราะว่ายิ่งทำให้เขาเรียกว่าอะไรวงการมวยไทย
อืม
ก็จะเหมือนมีคนให้ความสนใจเยอะหันมาเล่นเยอะฝรั่งมาก็มีหลายค่ายที่รองรับได้ก็ยิ่งทำให้กีฬามวยไทยก็ยิ่งเหมือนบูมขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับ
จะฝึกนักมวยระดับชิงแชมป์หรือนักมวยอาชีพไหม
อืมต้องดูก่อนครับ
<laughs> จะอยากใช่ไหม
แต่อยากครับใจอยากนะอยากอยากนะ
<laughs> ผมเข้าใจ อ่า
ไม่ใช่ไม่อยากอยากนะ แต่ไม่แน่อาจจะมีดีๆมาทดแทนเราก็ได้
ครับ
อืม
ผมต้องดูก่อน
รอว่าจะเจอเพชรเม็ดนั้นไหมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมันต้องมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าต้องมีเพราะว่าเมืองไทยเราคนเก่งๆเยอะแต่ว่าเพียงเราหาไม่เจอแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
มันจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองครับ
อืม
ไม่คิดอยากเปิดค่ายมวยเพื่อการชกจริงๆแบบสมรัก
มันก็ไม่แน่ไงผมบอกแล้วเดี๋ยวเผื่อจะมีเม็ดเพชรงามใครอยากจะชกเราอาจจะส่งเสริมเขาก็ได้
อื
อืม
เออก็มาเรียน
ม
อนาคต
ค่ะ
ครับผม
นะครับคิดว่าตัวเองเป็นเทรนเนอร์ได้ไหม
เทรนเนอร์ได้อยู่แล้วครับเพราะจริงๆครับก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมาชกกรุงเทพนะผมก็
สบาย
ช่วย ค่ายมวยอยู่แล้วค่ายมวยศรีเทพเมื่อก่อนอยู่เพชรบูรณ์ผมก็ช่วยล่อเป้าเด็ก
ครับ
ฝึกซ้อมให้เด็กนะเด็กๆที่มาฝึกกับเราเนี่ยเราก็เป็นนักมวยต่อยแถวนั้นอยู่แล้วก่อนที่จะเข้ากรุงเทพครับแล้วก็การล่อเป้า train มวยแล้วก็ train เป็นอยู่แล้วครับ
ครับ
ไม่เชื่อก็ลองไปเรียนดูผมจะ train ให้ดู
อืม <chuckles> ไม่ใช่จะเตะให้ดูนะ
โอ้โหเป็นบุญเลยเป็นบุญเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะมีพี่เขาทรายมาล่อเป้าให้เราได้เตะได้ต่อยโอ้โหไม่เก่งให้มันรู้ไปนะคะ
ใช่ครับ เออครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไปเรียนเขาพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ไหม
เขาส่วนมากพอใจครับผม มันสนุกแล้วก็ได้ออกกำลังกายที่แท้จริงนะครับ น้ำหนักก็ลดได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ จริงๆผมบางทีน้ำหนักโอ้โหแบบบุ๊บบุ๊บอยากเป็นมวยอยากลดได้เร็วค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปครับจะไปหักโหมอะไรเงี้ย
อืม
มวยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
อย่างนี้คือเขามาเรียนเป็นคอร์สเหรอคะหรือว่าสัปดาห์หนึ่งควรจะมากี่ครั้ง
เป็นคอร์สครับคอร์สเป็นคอร์สมากกว่าครับครับ
อ๋อค่ะ
แพงไหมพี่
เป็น ไม่แพง
นะ
<laughs> ถูกๆราคาเองครับผม
ราคากันเองทุกคน อ่า นะฮะ
ครับผม
คอร์สจริงๆแล้วก็มีเป็นชั่วโมง train ไป
ใช่2 ชั่วโมงครับ
ครับ
สัปดาห์หนึ่งออกมาครั้งหนึ่ง2 ชั่วโมง
วันใช่
อื
วันหนึ่ง2 ชั่วโมงครับ
มค่ะ
ก็ชั่วโมงหนึ่งมันก็อาจจะน้อยไปนิดนึงอะนะ
แป๊บเดียวเนาะหมดละ
ใช่ชั่วโมงนึงแป๊บเดียวแต่แป๊บเดียวก็หมดครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ยังไม่ทันจะเหงื่อท่วมวอร์มยังไม่ทันเท่าไหร่แป๊บเดียวหมดเวลาแล้ว
อืมอืม วอร์มก็วอร์มอย่างเดียวก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ค่ะ <chuckles> นี่ของจริงนะพี่2 ชั่วโมงของจริงเลยค่ะ
จริงๆแล้วค่ายมวยเขาทราย กาแล็กซี่มวยไทยยิมเนี่ยเป็นค่ายมวยที่อยู่ใจกลางเมือง
ใจกลางเมืองเลยครับผม
ตรงนี้ก็ต้องมีแบบคนทำงานปกติทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานตาม
ใช่เออตาม
บริษัทต่างๆหลังจากเลิกงานก็มาเล่น
ใช่ครับ ใช่หลังจากเลิกงานเพราะว่าผมปิดล่าสุดก็คือท้ายสุดก็คือ3 ทุ่มครับ
ปิด 3 ทุ่ม
อื
ใช่ครับปิด3 ทุ่ม
ม
นะ
คือมาเรียนข้อสุดท้ายก็คือ1 ทุ่มถึง3 ทุ่ม
อืมค่ะ
ผมเปิดตั้งแต่บ่าย 2ถึง3 ทุ่มช่วงบ่ายนะช่วงเช้าก็มี9 โมงถึงเที่ยง
พี่ละอยู่ตลอดไหม
ผมอยู่ตลอดถ้าหยุดผมหยุดผมจะลงมาเลย8 โมงเช้าผมลงมาละ
ฮะเปิดบ่าย 2แล้วพี่ลงมา8 โมง
ครับ
มีคอร์ส9 โมงถึงเที่ยง
ไม่มีคอร์ส9 โมงถึงเที่ยงครับผม
อ๋ออืม
8 โมงผมก็ลงมาแล้วครับ
อืม
ครับ
เพราะบางทีอยู่บนคอนโดมันเหงา
อืม
ลงมาอยู่
อืม
อ๋อพี่ก็พักแถวนั้นด้วย
ค่ายมา พักจากนั้นด้วยครับเดินลงมาก็ได้แล้วครับไม่ต้องนั่งรถไปไหน
ครับ ครับ
อืมค่ะ
แล้วนอกจากพี่เขาทรายแล้วมีใครอีก
ก็มีเขาคอไปช่วยอยู่แล้ว
เขายังจำเขายังแยกกันไม่ออกไหม
โอ้ยผมหล่อกว่าเยอะ โอ้โหดูเขาคอนี่ดูไม่ได้อยู่แล้วครับหน้าตาเขาครับ
<laughs> พี่มองกระจกนั่นน่ะ
ผมหล่อกว่า <laughs> จริงๆครับ
แล้วมีคนอื่นไหมฮะที่เป็น
ก็มีครูเอกแล้วก็ครูวุฒิ
นักมวยและเป็นเทรนเนอร์ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องยิ้มนะช่วยครูมีครูแมนมีครูชัย
ครับ
ครับเยอะไม่ต้องห่วงแล้วครับเทรนเนอร์ผมพร้อม
อืม พร้อม
อืม
ทุกอย่างพร้อม
ไปกัน มากๆยิ่งดี
ครับ
ค่ะ
ครับครูรองรับได้หมดอยู่แล้วครับ
ก็ เดี๋ยวติดตามได้นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะคุยกับพี่เขาทรายต่อและสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นแฟนเพจของ ค่ายมวยที่เขาทรายรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆและเบอร์โทรศัพท์ด้วยเพราะว่าเห็นทางคุณหนึ่งภรรยาของพี่ระบอกว่าติดต่อทางโทรศัพท์ง่ายที่สุดเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูกันเตรียมปากกากันไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาชม
ค่ะ ค่ะสักครู่เดียวค่ะ